ช่วงนี้ครับเข้าหน้าฝนแล้วนะครับอีกหนึ่งโรคระบาดที่เราเฝ้าระวังกันไว้คือไข้หวัดใหญ่นะครับซึ่งตอนนี้เองทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.นะครับมีการจัดสรรวัคซีนไข้หวัดใหญ่ 5.26 ล้านโดสดูแล 7 กลุ่มเสี่ยงทั่วประเทศไทยครับ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ครับมีการชี้แจงแนวทางจัดสรรวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ว่ายึดตามหลักเกณฑ์ของกรมควบคุมโรคโดยให้ตามสัดส่วนประชากรกลุ่มเสี่ยงเท่ากันทุกจังหวัดครับสำหรับปี 2566 เตรียมไว้ 5.26 ล้านโดสส่งถึงโรงพยาบาลแล้วเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2566 จำนวน 500,000 โดสเตรียมกระจายอีก 1.5 ล้านโดสในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะครับและที่เหลือภายในวันที่ 25 มิถุนายน 2566 มีระยะเวลาในการฉีด 4 เดือนคือตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เรื่อยไปครับจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2566 นี้ครับ
ค่ะประชาชน 7 กลุ่มเสี่ยงค่ะขอรับวัคซีนได้ที่หน่วยบริการหรือว่าสถานพยาบาลด้วยระบบบัตรทองทุกแห่งค่ะโดยผู้อยู่ที่ในกรุงเทพมหานครจองสิทธิ์ล่วงหน้าได้ในแอปเป่าตังค่ะเลือกกระเป๋าสุขภาพหรือว่าโทรสายด่วนสปสช. 1330 กด 8 ค่ะส่วนในจังหวัดอื่นๆค่ะสามารถสอบถามที่หน่วยบริการได้โดยตรงถึง 31 สิงหาคมนี้ค่ะทั้งนี้ 7 กลุ่มเสี่ยงค่ะได้แก่หญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ 4 เดือนขึ้นไปมีบริการฉีดวัคซีนตลอดทั้งปีเด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปีค่ะผู้ที่มีโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหอบหืดหัวใจหลอดเลือดสมองไตวายมะเร็งระหว่างรับเคมีบำบัดและเบาหวานผู้ที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปผู้เป็นโรคทาลัสซีเมียผู้มีภูมิคุ้มกันบกพร่องผู้ที่มีโรคอ้วน BMI มากกว่า 35 และผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ค่ะ